สวัสดีค่ะโอโมชเปอร์ค่ะทุกคนวันนี้นะคะแพทจะพาไปรู้จักกับ บี ซี จี โมเดลบ้านแม่จ๋าน้อยกันค่ะ ตอนนี้นะคะแพทก็มาอยู่ในหมู่บ้านแม่จ๋าน้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นร้านกาแฟนะคะในหมู่บ้านค่ะ มีชื่อว่าแกละเกอปาค่ะ แกละเกอปานะคะก็มีความหมายว่าข้างทางร้านกาแฟข้างทางค่ะ ซึ่งเป็นร้านกาแฟที่วิสาหกิจชุมชนในหมู่บ้านแม่จ๋าน้อยนะคะจะตั้งขึ้นมานะคะ ก็เหมาะสำหรับพี่ๆที่เดินทางนะคะ มาจากคุ้นยั่วแม่เสรียงหรือว่ามาจากต่างจังหวัดนะคะ สามารถมาซื้อกาแฟที่ร้านนี้กันได้นะมาพักผ่อนกันได้ค่ะ ที่นี่ก็มีเสื้อผ้ากะเหรี่ยงครบวงจรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ว่ามีเสื้อผ้าสวยๆแบบไหนบ้างนะคะ หมู่บ้านนี้นะคะอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน อยู่ห่างกัน ยี่สิบ กิโลเมตรโดยประมาณ เป็นหมู่บ้านที่ยังคงมีธรรมชาติสมบูรณ์และสวยงามค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะ อยากให้คุณพี่แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อนางศรีจันทร์ปิตานีนะคะ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านแม่จ๋าน้อยค่ะ
ค่ะ แล้วก็อยากให้คุณพี่นะคะเล่าเกี่ยวกับการก่อตั้งกลุ่มนี้ให้หน่อยค่ะ
ค่ะ จริงๆแล้วกลุ่มนี้ก่อตั้งโดยที่ สามสี่ ปีที่แล้วเนาะสามสี่ปีที่แล้วเห็นชาวบ้านอะแต่ละบ้านเนาะงานอดิเรกของเขาอะก็คือทอผ้าได้ทุกทุกบ้านเลยผ้าย้อมสีธรรมชาติที่เราเห็นอยู่แล้วเขาทำกันเนี่ยมันสวยเนาะมันสวยก็เลยจัดกลุ่มดีกว่าอะไรเงี้ยที่นี่ดีที่มีมีคนเฒ่าคนแก่หรือว่าพี่พี่จะเรียกเขาว่าปราชญ์เนาะปราชญ์ชุมชนเขาก็แนะนำเกี่ยวกับการย้อมผ้าย้อมสีธรรมชาติน่าสนใจเนาะเพราะว่าวัตถุดิบอะทุกอย่างมันอยู่ในบริเวณของเราอยู่แล้ว
อืมค่ะ อืม ค่ะ อืม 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 อืม
ไม่ว่าจะเป็นเปลือกไม้ผลไม้ป่า
อืม ค่ะ
คือสีที่เราได้มาจากธรรมชาติหรือว่าวัตถุดิบที่อยู่เนี่ยคือมันมันสุดยอดนะก็เลยลองดูพอตั้งกลุ่มอย่างนี้หลังจากนั้นก็คืออ่ามันมีหน่วยงานรัฐที่ต้องให้ทำกระจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชน
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็เลยได้จดวิสาหกิจชุมชนแล้วก็ได้มาเป็นกลุ่มวิสาหกิจบ้านแม่จ๋าน้อยคือมันจะสั้นลงแล้วก็ทุกคนก็จำได้
ค่ะ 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 แล้วก็สินค้าต่างๆเนี่ยตอนนี้มีชื่อแบรนด์หรือยังคะ
พี่ตั้งชื่อไว้นานแล้วตั้งแต่ครั้งแรกเนาะพี่ใช้คำว่าเศรษฐี
ค่ะ เศรษฐี
กลุ่มเศรษฐีเพราะว่า
โอ้เศรษฐีเลยนะคะ ค่ะ
หน่วยหน่วยงานรัฐเนี่ยที่ที่เขาสนับสนุนพี่มาก่อนอยู่แล้วนะเขาจะรู้ว่ากลุ่มเศรษฐีนะคะกลุ่มเศรษฐีนั่นก็คือบ้านแม่จ๋าน้อยนี่แหละเพราะว่าเศรษฐีนี่พี่เอามาจากอ่า
อืม ค่ะ
เมื่อก่อนมันจะมีดอกมีเมียวเนาะเมื่อก่อนเป็นดอกดอกมีเมียวเนี่ยมันเป็นดอกประจำของจังหวัดแม่ฮ่องสอนสมัยสงครามสงครามโลกเนาะคือดอกมีเมียวเนี่ยคือมาจากต่างประเทศอะนำดอกเนี่ยมาในช่วงที่สงครามโลกเขาก็ให้ในกลุ่มไทยใหญ่อะเขาก็เลยบอกว่าเสเทวตาเนาะ
ค่ะ อือฮึ อืม
วาระแห่งความเป็นเศรษฐีนะชื่อดอกไม้
อ่าฮะ ค่ะค่ะ
ของภาษากะเหรี่ยงก็เสเทไทยใหญ่ก็เสเทใช่ไหมคะ
ค่ะเสร็จเลย ค่ะอ่า
พม่าก็เสเทแล้วก็มอญก็เสเท
ค่ะ อ่าฮะค่ะ
มาตัวเดียวกันพี่ก็เลยใช้ชื่อกลุ่มสเทนะคะ
อืม
ก็บางทีก็เขินๆนะชื่อที่เราใช้ตรงนี้
<laughs> คืออะไรใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วก็คือดอกดอกหมี่เมียวแล้วก็เราทำเป็นแบรนด์ของเรา
อืม ค่ะ แล้วสมมุติว่าถ้ามีลูกค้าที่สนใจเกี่ยวกับผ้าทอฝ้ายเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่ไหนคะ
ค่ะ ติดต่อได้ที่ บ้านเลขที่แปดสิบเก้าหมู่ที่หกตำบลผาบ่องอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนั่นคือหรือหมู่บ้านแม่บ้านแม่จ๋าน้อย
ค่ะ อืมค่ะหรือว่าที่เป็นร้านกาแฟตรงนี้ได้เลยค่ะ
เป็นสถานที่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า
อันนี้เป็นที่จำหน่ายแต่ว่าที่ผลิตจะอยู่ข้างล่าง
อ๋อค่ะค่ะ
เนาะอยู่ข้างล่างเนี่ยก็คือเราจะมีสถานที่อำนวยที่สำหรับการตากฝ้ายอะไรเงี้ยก็
ค่ะค่ะ
แต่ข้างบนนี่มันจะติดถนนเนาะตอนนี้ก็เราก็จะมีกาแฟด้วยนะคะกาแฟ
กาแฟอยู่ด้วยผ้ามาขายด้วยใช่ไหมคะ
มีผ้า เนาะผ้านี้เราไม่ได้เอาเฉพาะเฉพาะกลุ่มของเราเนาะว่าชุมชนคนไหนเขามีหรือเขาก็อยากมาฝากขายข้างล่างเนี่ยเรามีจักรเย็บผ้าอะไรเงี้ยถ้าชุมชนอยากจะมาเปลี่ยนซิป
ค่ะ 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 ค่ะ
ตัดขาอะไรเงี้ยก็เราก็
อืมสามารถมาใช้บริการที่นี่ได้เลยใช่ไหมคะเรามีฝ้ายเป็นของตัวเองใช่ไหมคะกลุ่มนี้
ใช่สามารถ
อันเนี้ยคือเราปลูกเองไหมคะ
ใช่ฝ้ายนี้คือจริงๆสองปีที่แล้วเราปลูกสามสีเนาะ
ค่ะ
สีขาวสีเขียว
อืม ค่ะ
แล้วก็ออกสีแดงอะที่เขาเรียกสีตุ่นเนาะ
สีตุน
สีตุ่นอะสวยมากแล้วก็
ค่ะ อืม
ที่ผ่านมาเราปลูกแล้วก็ทีนี้ช่วงที่เราเก็บเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่มันมีความสุขเนาะแล้วก็
นะฮะ
สถานที่ตรงนี้เราไม่ใช้สารเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
โอ้สุดยอด
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคือไม่ไม่เอาสารเคมีเนี่ยเข้ามายุ่งในในสวนของเราเลย
การเตรียมฝ้ายของที่นี่นะคะ หลังจากที่เด็ดออกมาแล้ว คัดใบไม้ ฝุ่น และเมล็ดออก แล้วตากให้แห้ง ยีฝ้ายให้ละเอียดแล้วปั่นให้เป็นเส้นสำหรับเตรียมการย้อม การย้อมสีผ้าของที่นี่นะคะ จะใช้วัสดุธรรมชาติที่เราเห็นนี้ จะทำมาจากเปลือกไม้ต้นรักที่เป็นเพศผู้เท่านั้น ต้นรักที่เป็นเพศเมียจะมียาง ซึ่งนำมาใช้ย้อมผ้าไม่ได้ค่ะนำมาหมักไว้ ซึ่งการหมักไว้หนึ่งครั้งสามารถใช้ได้เป็นปีเลยนะคะ แล้วก็ยังมีวัสดุอื่นๆที่ให้สีอีก เช่น กาแฟ ฝาง หว้า ใบสัก ลูกค้อ คำแสด เฟื่องฟ้า ขนุน ขมิ้น การนำเทคโนโลยีปัจจุบันมาช่วยในการย้อมผ้า คือการใช้กระดาษวัดคุณภาพของน้ำก่อนที่จะนำมาย้อมผ้าเพื่อให้ได้สีเหมือนกันในทุกครั้ง หลังจากต้มเสร็จแล้วนำผ้ามาล้างด้วยน้ำสะอาด ผ้าที่ทอมาก่อนย้อมสามารถนำไปใช้งานได้ทันที ถ้าเป็นฝ้ายก็สามารถนำไปทอต่อได้เลยค่ะ ที่นี่มีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งคือ จะไม่ให้สตรีที่มีประจำเดือนและตั้งครรภ์สัมผัสวัตถุดิบที่เตรียมไว้ก่อนย้อม เป็นความเชื่อที่ทดลองมาแล้วว่าจะทำให้สีติดผ้ายากหรือไม่ติดเลย การทอผ้าของที่นี่จะใช้การทอผ้าแบบกี่เอวดั้งเดิม อย่างที่ประธานวิสาหกิจชุมชนได้เล่าไว้ สมาชิกที่นี่ทอผ้าได้สวยทุกคน ลวดลายผ้าและการแต่งกายของกะเหรี่ยง จะมีลวดลายแบบดั้งเดิม และมีลายพระราชทาน ทีนี้เราก็จะได้ผ้าทอกะเหรี่ยง สวยงามไว้สวมใส่กันแล้วค่ะ
ครับผม สุวิทย์นิยมมากเป็นผู้อำนวยการส่วนสิ่งแวดล้อม จากสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดแม่ฮ่องสอน ก็หน้าที่หลักๆเนี่ยก็จะดูแลเรื่องของ การจัดการทรัพยากรธรรมชาติ ทั้งเรื่องของ การอนุรักษ์ฟื้นฟูป่า เรื่องของการแก้ปัญหาไฟป่าหมอกควัน การดูแลพวกมลพิษสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาขยะน้ำเสียหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ครับ
อยากจะถามว่า บี ซี จี Model คืออะไรคะ
บี ซี จี Model เป็นการพัฒนาเศรษฐกิจแนวใหม่ ที่มุ่งสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน ซึ่งแนวคิดเนี้ยก็จะมุ่งไปที่การพัฒนาในองค์รวม สาม มิติ ทั้งในเรื่องของ Bio Economy Circular Economy แล้วก็เรื่องของ Green Economy ซึ่งเป็นการ พัฒนาที่มุ่งเน้นการพัฒนาอย่างยั่งยืน ในตัวแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของ บี ซี จี ก็คือ Bio Economy ตัวนี้นะครับ ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นการพัฒนาในที่เน้นไปในเรื่องของการผลิต นะครับอย่างคุ้มค่า โดยใช้ฐานทรัพยากรและความหลากหลายทางชีวภาพที่มีอยู่ในพื้นที่ชุมชนเนี่ยครับ ไปพัฒนาธุรกิจของชุมชนที่มาจากพื้นฐานของภูมิปัญญา วิถีชีวิตวัฒนธรรม เรื่องของการทอผ้า เรื่องการผลิตอาหาร เรื่องการเกษตร หรือการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ ให้มีการผลิตที่มีความคุ้มค่า มีมูลค่าเพิ่มให้มากที่สุด ส่วนตัว Circular Economy ก็คือเป็นการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า เมื่อกี้เป็นการผลิตอย่างคุ้มค่า ไบโอ นะครับ นำของเสียหรือวัสดุที่เหลือใช้จากการผลิตเนี่ยนะครับ มาใช้ประโยชน์ หมุนเวียนกลับมาใช้ประโยชน์ ให้ได้มากที่สุด มีของเสียเป็นศูนย์ เพราะเรานำของเสียเนี่ยมาใช้ประโยชน์ทั้งหมด ไม่มีอะไรที่เหลือทิ้ง มิติที่สามเป็นเรื่องของ Green Economy อันนี้ก็จะเน้นเรื่องการรักษาสมดุลของทรัพยากรธรรมชาติและความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยครับให้มีความสมดุลมีให้มีความมั่นคง หลังจากที่เราผลิตและใช้ประโยชน์ไปแล้วเนี่ยทรัพยากรธรรมชาติก็จะมีการหมดไปสิ้นเปลืองไป เราจึงต้องมีการทดแทน อย่างเช่นเราไปนำทรัพยากรมาเราก็ต้องจากป่าเนี่ยครับเราก็ต้องมีการปลูกทดแทนแล้วก็ดูแลรักษาป่าเนี่ยให้ มีความสมดุล ของธรรมชาติ
การขับเคลื่อนโมเดลเศรษฐกิจใหม่ บี ซี จี Model ของสำนักงานร่วมกับกลุ่มวิสาหกิจทอผ้าย้อมสีธรรมชาติของกลุ่มแม่จะน้อยจะร่วมกันอย่างไรคะ
ครับในเรื่องนี้ทางสำนักงานก็เห็นความสำคัญของชุมชนนะครับที่จะขับเคลื่อนเรื่องของโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี เนี่ยนะครับในพื้นที่แม่จ๋าน้อยเนื่องจากว่าที่เนี่ยยังคงอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นแล้วก็วิถีชีวิตวัฒนธรรมไว้อย่างเข้มแข็งโดยมีการรวมกลุ่มกันในการผลิตผ้าการทอผ้ากะเหรี่ยงสีย้อมจากธรรมชาติซึ่งก็ใช้วิถีชีวิตวัฒนธรรมดั้งเดิมที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษมาดำเนินการซึ่งที่ผ่านมาเราก็เข้ามาเห็นนะครับว่ามีความเข้มแข็งมีการรวมกลุ่มมีพื้นฐานแล้วก็มีหน่วยงานบางหน่วยเนี่ยเข้ามาส่งเสริมนะครับแต่ว่ายังขาดเรื่องของวัสดุอุปกรณ์หรือว่าเรื่องของการบริหารจัดการอย่างในหลายอย่างโดยเฉพาะเรื่องขององค์ความรู้ด้วยนะครับตรงนี้ก็เลยเห็นว่าตรงนี้มีศักยภาพเราก็เลยเข้ามาใช้เป็นพื้นที่นำร่องต้นแบบเพื่อที่จะขับเคลื่อนนโยบาย บี ซี จี Model ซึ่งเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจแนวใหม่ที่ไปสู่ความยั่งยืนนโยบายตรงนี้เราก็ได้นำมานำร่องในพื้นที่นี้ ด้วยเหตุผลดังกล่าวในตัวแรกเนี่ยเราก็ สนับสนุนพันธุ์กล้าไม้นะครับที่จะมาปลูกฝ้าย สำหรับทำเป็นเส้นด้ายแล้วก็เพื่อที่จะเอามาทอ แล้วก็สนับสนุนเรื่องของกี่เอวนะครับที่จะทอผ้ากะเหรี่ยงนะครับให้เป็นผืนขึ้นมาแล้วก็ นำมาสอนเรื่องของการตัดเย็บโดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญให้มาตัดเย็บให้มีฝีมือแบบมืออาชีพให้เป็นผ้าทอเกรดพรีเมียมที่สามารถแข่งขันกับสากลได้เรื่องที่สามก็จะเป็นเรื่องของ Circular Economy การผลิตเนี่ยมันจะมีของเสียน้ำเสียหรือกากเนี่ยนะครับเราก็ตามแนวคิดคือเราจะต้องมีของเสียเป็นศูนย์หรือนำของเสียหมุนเวียนกลับมาใช้ประโยชน์ได้มากที่สุดตรงนี้เราก็นำกากที่เขาย้อมสีเนี่ยมาทำเป็นสบู่แล้วก็ทำมาหมักเป็นน้ำส้มเปรี้ยวแล้วก็ไปเป็นส่วนผสมของน้ำยาล้างจานแล้วก็ส่วนน้ำเสียที่เหลือเราก็ไปทำบ่อให้นะครับเป็นเป็นถังเขาเรียกว่าวงขอบซีเมนต์นะครับเพื่อที่จะเก็บน้ำเสียไม่ให้ปนเปื้อนลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ
ข้อสามนะคะ โรดแมปภาพรวมว่าจะทำอย่างไรต่อ ในอนาคตเกี่ยวกับ บี ซี จี นี้ค่ะ
ครับเรื่องนี้แน่นอนครับเรานำร่องในพื้นที่หนึ่งแล้วเนี่ย เพื่อให้เกิดความครอบคลุม ให้ มากขึ้นนะครับในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยครับเราก็มีการ ตั้งเป้าไว้ในการที่ขยายผลจากพื้นที่นี้ไปพื้นที่อื่นต่อไปนอกจากขยายพื้นที่แล้วก็ขยายมิติอื่นเข้าไปด้วยนะครับที่นี่จะเป็นเรื่องของผ้าทอกะเหรี่ยงย้อมสีธรรมชาตินะครับ ก็จะขยายเป็นในเรื่องของกลุ่มที่เขามีศักยภาพหรือมีพื้นฐานดั้งเดิมเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการผลิตที่เป็นอาหารหรือกลุ่มที่ผลิตด้านการเกษตรผสมผสานหรือกลุ่มที่เขามีความโดดเด่นด้านการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเชิงธรรมชาติตรงนี้เราก็จะไปขับเคลื่อนและผลักดัน ให้เป็นเศรษฐกิจชุมชน ที่เป็นเศรษฐกิจแนวใหม่สู่ความยั่งยืน แล้วก็จะเชื่อมโยงเป็นเครือข่าย ถึงแม้จะผลิตต่างกันแต่สามารถที่จะเป็นเครือข่ายที่เอื้อกัน ในส่วนจุดร่วมที่สามารถที่จะร่วมกันได้เพื่อให้เป็นเศรษฐกิจหรือว่า วิถีชีวิตของจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่เป็นการพัฒนาเศรษฐกิจแนวใหม่ ที่ไม่ได้เน้นการกำไรรายได้โดยที่ไม่สนใจเรื่องของธรรมชาติหรือความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติและความหลากหลายทางธรรมชาติตรงนั้นเราก็พยายามที่จะรักษาทั้งเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติความหลากหลายทางชีวภาพแล้วก็คนอันนี้ก็เป็นเป้าหมายของรัฐบาลของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมด้วยแล้วก็คงหลายๆหน่วยงานด้วยนะครับที่จะให้จังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยเป็นภาพตามที่ได้พูดไปนี้ตามนี้นะครับท้ายที่สุดนี้ผมขอฝากสโลแกนของบ้านแม่จ๋าน้อยไว้ดังนี้ครับ บ้านแม่จ๋าน้อยชุมชนต้นแบบ บี ซี จี Model ชุมชนคาร์บอนต่ำชุมชนแห่งการพัฒนาอย่างยั่งยืน